ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยกันนะฮะ คลิปนี้นะฮะผมจะมาพูดคุยรีวิวหลังดูหนังเรื่องนี้เลยครับชพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพครับผม นี่เป็นภาพยนตร์สัญชาติไทยนะฮะ เป็นทีซอมบี้ครับเป็นหนังแนวซอมบี้ย้อนยุคที่ดูตัวอย่างแล้วเนี่ยผมเคย reaction ไปบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ทั้ง production ที่เล่นไปในทางย้อนยุคเล่าเรื่องราวในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วมีนักแสดงนำเนี่ยดังๆทั้งนั้นนะครับ อย่างอัดอวัตอย่างนนกุลนะที่ตอนนี้กำลังแบบฮอตมากๆ เฮ้ยถือว่าเลือกนักแสดงมาดีนะ หน้าตานี่คล้ายกันเลยนะทั้งคู่อ่ะ เหมือนพี่น้องกันจริงๆเลย แล้วก็ผู้กำกับเนี่ยโอ้โหคุณก้องเกียรติขมสิริผู้ที่ทำขุนพันธ์สามภาคเนี่ยประสบความสำเร็จมาแล้ว มีหรือว่าจะไม่ดูสำหรับหนังไทยเรื่องนี้นะครับ ก็มาคุยรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ ภาพรวมสำหรับผมเนี่ยดูจบแล้วรู้สึกยังไงเนี่ยค่อนข้างหวังมากเกินไปหน่อยนะสำหรับผม เพราะว่าผมเห็นตัวอย่างแรกเนี่ยผมก็คิดว่าโอ้โหน่าจะยกระดับอะไรหลายๆอย่างนะจากขุนพันธ์มา นี่มาเล่นแบบแนวซอมบี้น่าจะมีอะไรแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับว่าดูไปแล้วเนี่ยโอ้โหผมรู้สึกปวดหัวกุมขมับหลายจังหวะมากเลยในเรื่องนะฮะ คือแบบภาพรวมแล้วเดินเรื่องได้น่าเบื่อไปหน่อยนะครับหนังเนี่ยเกือบสองชั่วโมง ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แปลกใหม่นะแต่ว่ามันแบบบทไม่ค่อยดียังไงไม่รู้อ่ะ ไม่ค่อยกลมกล่อมอ่ะมีความรู้สึกว่าเอ้ย โหอุตส่าห์ดูอะไรอย่างเงี้ย ดูจากตัวอย่างหน้าหนังโอ้โหดูดีมากเลยอ่ะ ไม่ค่อยโดนนะไม่รู้ว่าใครคิดยังไงอะไรยังไงเนี่ยถ้า ความคิดเห็นไม่เหมือนกันเนี่ยบอกกันได้นะครับ แต่ถ้าคุยกันเป็นข้อเป็นข้อเนี่ยเอาแบบข้อดีที่เห็นก่อนแล้วกัน ผมว่าข้อดีนะน่าจะเป็นในเรื่องของความสดใหม่ของเนื้อเรื่องเนื้อหานะ ถ้าเอาแบบที่ที่รู้อยู่แล้วเนี่ยเนื้อเรื่องย่อเนี่ยเราจะได้รู้ใช่ไหมว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเล่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหม เล่าไปในจังหวัดชุมพรอาจจะมีวิถีชาวบ้านมีประเพณีมีพิธีกรรมอะไรเงี้ยที่แบบคนใต้อะไรเงี้ยพูดกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีชาวญี่ปุ่นมีอะไรมีสงครามพอดีในช่วงนั้นนะนะฮะสอดไส้มาด้วยความเป็นทหารนะแต่จะเป็นยุวชนทหารซะมากกว่าเป็นเด็กแต่ว่ามันมีอะไรมากกว่าในตัวอย่างเว้ยพอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างฉีกหลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ในเรื่องนี้มันฆ่าไม่ได้เหมือนซอมบี้ทั่วไปเว้ยถ้าซอมบี้เรื่องอื่นเนี่ย ถ้าได้เห็นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะฆ่าด้วยการ ทำลายสมองใช่ป่ะ ยิงหัวตัดหัวเลยเงี้ยมันก็ตายแล้วแต่ในซอมบี้เรื่องนี้เว้ยแม่ง ฆ่าตรงหัวไม่ตายนะครับแทบจะเป็นอมตะเลยแต่จะมารู้ตอนหลังนะว่าซอมบี้เนี่ยในเรื่องนี้มันก็จะแพ้ไฟนะค่อนข้างฉีกแล้วก็แหวกจากเรื่องอื่นดีเออเว้ยแล้วก็เป็นซอมบี้ที่ถูกพัฒนาโดยชาวญี่ปุ่นที่สามารถพูดได้นะครับแล้วก็มี ความนึกคิดชีวิตจิตใจ อันนี้อาจจะไม่ได้ใหม่อะไรนะ เพราะว่าเราก็เคยเห็นใน Warm Bodies ไปแล้วใช่ป่ะ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็อาจจะแบบมีหลายคนมากขึ้นครับ ตอนแรกเนี่ยดูๆไปเนี่ยผมก็คิดว่าอัดจะเป็นซอมบี้คนเดียวที่สามารถเป็นแบบนั้นได้ แต่ไปๆมาๆอ้าวไอ้ห่าเอ้ย มีซอมบี้พูดได้ทุกคนเลยเว้ย กลายเป็นว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเริ่ม drop ละ ผมเริ่มสังเกตว่าบทเนี่ยจะมา drop ตรงช่วงซอมบี้พูด เพราะว่าบทตรงนี้น่าจะรับบทหนักมากๆครับ นักแสดงอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าดูไปดูมาเนี่ย เอ๊ะ บางจังหวะการพูดคุยเนี่ยก็จะแบบ ตะโกนอะไรเหมือนซอมบี้นะ พูดฉันกูจะ ฆ่ามึง มึงจะต้องตายอะไร แบบเนี้ย คือสมมตินะนี่สมมุติ บางฉากก็ เหมือนพูดเป็นคนธรรมดา เดี๋ยวคนเดี๋ยวซอมบี้ เดี๋ยวคนเดี๋ยวซอมบี้ เอ๊ะ ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นเป็นอะไรกันแน่ แบบ <laughs> ดูไปดูมาตลกกับเพื่อนเฉยเลย เออ แล้วก็จุดอ่อนของเรื่องนี้น่าจะเป็นการเดินเรื่องนะ ที่เกือบสองชั่วโมงเนี่ย ผมว่ามันมีค่อนข้างมีจุดเอื่อยเยอะ มีน้ำเยอะพอสมควร โอ้โห ดูในตัวอย่างคิดว่าจะแอคชั่นเยอะ นึกว่าจะมีอะไรแบบเล่นเยอะๆ เหมือนแบบหนังซอมบี้ที่แบบเน้นฆ่าอะไรอย่างงี้นะ ที่ไหนได้เน้นดราม่าแฮะ เน้นไปที่กลุ่มตัวละครอย่างวัยรุ่นยุวชนน่ะที่ถูกกัดเป็นซอมบี้ แล้วก็ต้องใช้ชีวิตเอาตัวรอดร่วมกันจากมนุษย์จากพวกญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้นะ เมฆกับหมอกอ่ะ เออ อันเนี้ยตอนหลังเนี่ยโหเป็นซอมบี้ทั้งคู่เลยชิบหาย <laughs> ไปกันใหญ่ โอ้โถเอ้ย เออ มันมีจังหวะคุยกันตัวละครหรือว่ามีอะไรอีกอย่างว่าแบบ อืม อะไรวะอะไรเงี้ยปวดหัวมากเลย และยิ่งบทเหนื่อยๆเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าเอออาจจะให้คะแนนน้อยนะเรื่องนี้นะฮะ ต้องขอโทษจริงๆนะฮะ ถ้าผมไม่ชอบก็บอกไม่ชอบเลย แล้วก็คะแนนจะต่ำกว่าห้านะ เรื่องนี้ผมให้ไปเลยครับ สามเต็มสิบครับผม สิ่งที่ดึงดูดได้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของนั่นแหละ งานสร้างของการถ่ายทำอะไรอย่างนี้ นักแสดงอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ความกล้าฉีกในขนบธรรมเนียมหนังซอมบี้หลายๆอย่างนะที่เขากล้าออกมา แต่ความกลมกล่อมเรื่องจังหวะการเล่าเรื่องเรื่องบทเนื้อหานี่มันยังขาดอ่ะ ผมว่าตรงนี้ยังขาดเยอะมากเลยสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ เพื่อนๆดูมาแล้วรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูหน่อยนะครับ ถือว่าผิดคาดกับตัวเองเหมือนกันนะ เพราะว่า ถ้าเอาไปเปรียบเทียบผลงานเรื่องที่แล้วอย่างขุนพันธ์นะผมว่าเขา ทำบันเทิงมากเลยอ่ะหนังอ่ะแต่เรื่องนี้ไม่เน้นบันเทิงแฮะ ออกมาสายดราม่าแล้วแบบไม่ค่อยอินซะอย่างนั้นเว้ยแปลกเหมือนกันนะ หูยแบบเราก็ไปเชียร์นะเรื่องนี้นะ อยากให้ปังมากเลยอ่ะอยากคิดว่าน่าจะชอบแน่ๆเลยแต่ดันไม่ชอบซะอย่างนั้นนะผมก็ต้องบอกตามตรงจริงๆครับเออส่วนประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องนี้เอามาคุยต่อเป็นช็อตเป็นช็อตละกันนะครับในเรื่องนี้น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะซอมบี้เนี่ยกำเนิดได้อย่างไรอันนี้ต้องบอกเลยว่าตัวละครอย่างที่เห็นในตัวอย่างที่วิเคราะห์กันนั่นแหละเป็นญี่ปุ่นนะครับเป็นคนนำเข้าซอมบี้เข้ามานะครับพวกญี่ปุ่นเนี่ย พวกกองทัพเนี่ยมันพัฒนาไวรัส ชื่อว่าฟูเมสึเอาไว้ ขู่พวกข้าศึกหรือว่าอะไรต่างๆเพราะว่ามันจะต้องใช้ประเทศไทยเนี่ยในการเดินทางเข้าไปยึดไปทำสงครามต่อใช่ไหมไปยึดอินโดงอินเดียอะไรเงี้ยที่เห็นในเนื้อเรื่องนะฮะมันก็เลยเอาไวรัสตัวนี้มาขู่ถ้าประเทศไทยไม่ยอมนะเดี๋ยวต้องเจออาวุธลับของกูอะไรเงี้ยปรากฏว่าประเทศไทยสู้ก่อนเว้ยในยกแรกแล้วไอ้ดันไอ้ตัวซอมบี้ที่ทดลองเนี่ยดันหลุดไปก็ไปกัดทหารยุวชนเข้าให้นะเป๊ะเลยนะในอย่างไงตัวอย่างเห็นเลยว่าจะโดนกัดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็งงอยู่เหมือนกันว่าแล้วจะเล่ายังไงต่อจากนี้นะเออตรงเนี้ยช่วงแรกๆเนี่ยผมว่ามันลึกลับดีตามตัวอย่างเลยนะไม่รู้ว่าหนังมันจะเป็นแนวทางไหนแล้วเจ้าหมอกเนี่ยเป็นซอมบี้โคตรไวเลยนะเห็นในตอนแรกเนี่ยอัดเป็นซอมบี้เอ๊ะสปอยหรือเปล่าโอ้โหมาไม่กี่นาทีโดนแล้วประเด็นต่อมานะถามว่า makeup ซอมบี้เป็นยังไงบ้างนะในหนังไทยเรื่องนี้ถ้าถามผมผมชอบนะถือว่าเป็นซอมบี้ไทยที่ makeup ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเหอเนี่ยมีเลือดคราบเลือดมีความแหวะสยองมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจังหวะบทอ่ะไม่ส่งในความน่ากลัวตรงนี้เท่าไหร่เว้ยบางจังหวะมันจะมีฉากมุมมืดเยอะด้วยนะฮะฉากฆ่ากันหรืออะไรเงี้ยซอมบี้วิ่งไปอะไรเงี้ยผมว่าแม่งจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะอารมณ์ส่งให้คนกลัวได้กว่านี้นะแต่แปลกเหมือนกันที่ไม่กลัวนะในเรื่องนี้นะหัวแหว่งอะไรอย่างงี้ยังไม่กลัวเลยไม่รู้ว่าซาวไม่บิ้วหรือว่าอะไรยังไงเสียดายเหมือนกันนะครับประเด็นต่อมาเนี่ยถ้าให้ถามเนี่ยอีกคนนึงที่ผมชอบเลยผมชอบไอ้หน่วยพิฆาตญี่ปุ่นว่ะจะมีคนนึงที่เป็นผมยาวๆหน่อยนะฮะเป็นผู้นำในการมาฆ่าซอมบี้อ่ะ ที่ถูกส่งมา <laughs> แล้วตอนหลังเนี่ย ที่ตายโดยการที่แบบว่าเอาดินมาทาตัวเองอ่ะเอาโคลนมาทาตัวเองอ่ะแล้วโดนฆ่าไอ้คนนั้นแหละผมก็ชอบเลยคนนี้ใครวะถ้าใครรู้บอกผมทีนะครับไปหาประวัตินักแสดงนี่หายากมากเลยไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่ชอบจังเลยนะฮะส่วนในเรื่องของนักแสดงคนอื่นยุวชนเนี่ยถามว่ามีใครเด่นอีกไหมนะนอกจากนนกุลกับอัดเนี่ยโอ้โหแต่ละคนเนาะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เลยนะจริงๆนักแสดงดูแบบวัยรุ่นเอาใจแบบสาวๆมากเลยนะแต่ละคนที่เอามาหล่อๆทั้งนั้นเลยอ่ะแต่ดูแล้วไม่ค่อยบทไม่ค่อยแบบแนะนำตัวละครมากสักเท่าไหร่เลยคือพูดง่ายๆว่ามาไม่กี่ฉากก็โดนกัดเป็นซอมบี้กันหมดแล้วอ่ะส่วนฉากต่อมาจริงๆแล้วมีอีกอย่างเยอะมากนะแต่ที่ฉากที่ผมว่าเชี่ยอะไรเนี่ยมากที่สุดน่าจะเป็นฉากที่หลังจากเผยแล้วว่าทุกคนเนี่ยเป็นซอมบี้คุยกันได้มีจิตใจยังแบบอยู่ในสภาพที่แบบว่าสามารถคุยกันได้มาหลบกันอยู่ในถ้ำมันมีฉากที่หมอกอ่ะชวนร้องเพลงอ่ะ <laughs> ฉากนี้แม่งกูขำกับเพื่อนในโรงไอ้เหี้ยแล้วก็มีน้องข้างๆขำด้วยเฉยเลยฮาจัดเลยอ่ะจริงๆคิดว่ามันจะเป็นโทนเรื่องจริงจังนะกลับกลายเป็นว่าในรายเรื่องเนี่ยกลายเป็นตลกร้ายมีอีกประเด็นนึงที่คุยกันกับเพื่อนอยู่นะครับอย่างไอ้ศักดิ์นะครับมันจะมีคนนึงอ่ะไอ้ศักดิ์เนี่ยอยู่ในคณะยุวชนนะแต่มีเมียมีลูกที่น่าจะประมาณ ห้าหก ขวบนะครับซึ่ง ผมลองวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยโอ้โหแสดงว่าสมมตินะไอ้ศักดิ์สมมติถ้าตอนเนี้ยอายุสิบเจ็ดปีแบบเต็มสูบของคำว่ายุวชนนะแสดงว่าตอนมีลูกน้องอ่ะกับเมียเนี่ยแสดงว่าตอนนั้นไอ้ศักดิ์น่าจะอายุแค่สิบสองปีเองนะโอ้โหมึงมีลูกตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ยมึงนี่ Wi-Fi จริงๆทั้งเมียแล้วก็ศักดิ์นะฮะอันนี้บ่นเล่นๆนะจริงๆมันก็เป็นไม่ได้นะในยุคก่อนก็มีลูกมีเมียไว้นั่นแหละไม่แปลกอะไรแต่แบบ <laughs> โอ้โหถึงจริงๆนะแถมเรื่องนี้มี end credit ด้วยนะถ้าใครไม่ได้ดูเนี่ยมีถึงสองตัวตัวแรกเนี่ยเหมือนกำลังจะบอกว่าไอ้ด็อกเตอร์ทหารของญี่ปุ่นเนี่ยมันเคยทดลองหนูเว้ยในข้อมูลเนี่ยเคยบอกว่าใครที่ติดเชื้อเป็นซอมบี้แล้วว่าง่ายๆเนี่ยอยู่ไประยะหนึ่งเนี่ยจะถูกเผาไหม้แล้วก็ตายหายไปเองแต่ปรากฏว่าเฮ้ยดันมาเฉลยเฉยเลยว่าหนูที่เคยทดลองเนี่ยเคยเผาไหม้ไปแล้วก็กลับมามีชีวิตเอ้าแสดงว่ามึงกักข้อมูลนี้ไว้กับทหารคนอื่นนี่หว่ามันก็เลยเกี่ยวข้องกันที่ end credit ที่สองเชื่อมโยงกันนะครับว่าตอนหลังเนี่ยหมอกไม่ตายนะครับคนน้องที่แสดงโดยอัดอะมานั่งอยู่ในรถทหารซึ่งกำลังจะไปปฏิบัติการภารกิจพีชีพหรือว่าอะไรบางอย่างกับทหารคนอื่นๆนะและดูตาเนี่ยเหมือนอัดกลายพันธุ์ไปแล้วครับเยดโดจากซอมบี้กลายเป็นคนเหนือมนุษย์ครับไม่แน่ใจว่าทางค่ายหรือผู้กำกับตั้งใจจะทำจักรวาลฮีโร่แบบไทยๆอะไรอย่างนี้ต่อหรือเปล่านะครับโอ้โหผมว่าเป็นไม่ได้นะจักรวาลฮีโร่ไทยจากซอมบี้สู่ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะวะผมว่าน่าสนใจอยู่ครับถ้าแบบทำดีๆก็โอเคอยู่อะแต่ถ้าแบบเป็นแบบเรื่องนี้ก็โอ้โหค่อนข้างเสียดายนะอุตส่าห์ปูมาแล้วแบบนี้ก็เดาได้เลยนะว่าถ้าหมอกไม่ตายเนี่ยคนอื่นๆที่โดนยิงไฟเผาตอนจบเนี่ยก็ไม่น่าจะตายนะหนังกำลังจะบอกว่าซอมบี้เนี่ยไม่ได้แพ้ไฟครับโดนเผาก็เผาไปเถอะแต่สามารถกำเนิดใหม่ได้เว้ยโอ้โหเวรละมึงแต่ก็ไม่รู้ว่ารอดหมดหรือเปล่านะครับหรือจะรอดคนเดียวอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยไอ้หมอกมันก็กระโดดเข้าไปหาไฟให้ลุกเหมือนคนอื่นๆนะถ้าจะรอดก็ต้องรอดกันหมดเนาะเยโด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 อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่กับรีวิวหนังเรื่องหน้านะครับถ้าบ่นเยอะก็ขออภัยด้วยนะครับใครชอบเนี่ยต้องขออภัยด้วยเออปกติแล้วผมรีวิวเนี่ยจะอยู่ใน playlist นี้นะบางทีอาจจะไปรีวิวอีกช่องนึงนะซึ่งเป็นไลฟ์สดนะถ้าไม่เห็นก็เข้าไปดูใน playlist นี้ได้นะครับพวกรีวิวซีรีส์ภาพยนตร์หนังที่ดูนะครับก็ฝากกดติดตามอีกช่องนึงเลยกันนะฮะชื่อว่าช่องอคติหนังนะฮะเอออีกช่องนึงของผมนะฮะไปกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย